บุฟเฟ่สุดหรูในศูนย์สิริกิติ์ราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทในร้านสุดหรูวิวอย่างสวยนะฮะ
ที่ร้าน Vantage Point นะครับ มาดูกันว่าสองคนจะกินกันยับขนาดไหนนะครับแล้วอาหารจะดีแค่ไหนไปลุยครับ
บุฟเฟ่ที่นี่นะฮะราคาเริ่มต้นแค่ แปดร้อยเก้าสิบแปด บวกๆนะฮะแล้วเขายังมี lunch set ด้วยนะเป็นชุดสตาร์ทเลยในร้านหรูๆอย่างเงี้ยนะราคาแค่ สองร้อยห้าสิบ บาทคือถูกมากสำหรับศูนย์สิริกิติ์อะเพราะคนที่มาเดินอะไม่รู้จะกินอะไรเพราะราคาเหมือนมันจะแพงไปหมดอะผมว่ามาร้านเนี่ยคุ้มถ่ายรูปลงได้แบบติดแกรมเลย
ครับ วันนี้นะครับเราจะกินเป็นตัวราคาเริ่มต้นของเขาพอแปดเก้าแปดแค่นี้ก็หรูมากแล้วนะครับตามมาดูกันดีกว่าไป
พอเราเข้าร้านนะฮะได้โต๊ะแล้วนะฮะก็จะมี คิว อาร์ อย่างงี้ให้เดินมาสแกนสั่งนะเราก็จะได้ wristband อย่างนี้ด้วยหมายถึงความว่าเราสามารถเดินสั่งเดินหยิบอะไรที่ร้านก็ได้นะฮะมาเดี๋ยวสแกนสั่งเลยเด้อนี่นะฮะหน้าตาอาหารใน list ของเขานะคือดูดีมากเราสั่งออกมายังไงอะหน้าตาออกมาเป็นอย่างนั้นเลยเดี๋ยวผมก็ไปสั่งไปทีละอันเลยนะ Australian striploin เท่าไหร่
เอาสอง
เอาบวกเอาบวกคนละสองสเต็ก duck เป็ดลมควันเอาสองเฮียสรุปสอง
เอาสองครับอันนี้เด็ดจริง
สองแทบจะทุกอันเลยนี่แค่หน้าสเต็กนะฮะกดไปแล้วสิบสี่รายการนะฮะมาต่อเลยอ่าหน้านี้เป็น appetizer นะที่ fried shrimp เอาหนึ่งนะอ่าผมให้ดูหน้าตาแล้วกันผมจะเอาให้หมดเลยแล้วกันนะครับอย่างละหนึ่งอันนี้สามสิบรายการแล้วแล้วทุกจานอ่ะเขาจะจัดออกมาหรูๆเหมือนไม่ได้ไปกินบุฟเฟ่ต์นะเหมือนไปกินตามร้านอาหารนะราคาต่อเดียว
เราสองคนรวมกันประมาณ พันแปดร้อย นะสามสิบรายการหกสิบบาทต่อรายการแล้ว
แต่ยังมีอีกอันนี้คือไอ้แพ
พาสต้าไม่ต้องทุกรายการก็ได้นะบ้ง
ตอนนี้สี่สิบสี่รายการพอยัง
อ่าเอาสักสี่สิบสี่ก็ได้เพราะว่าอันนี้เป็นแค่ของคาวของหวานเขาน่ากินมากเดี๋ยวเราที่เหลือไว้ให้ของหวานดีกว่าเพราะเป้าหมายวันนี้หกสิบกว่ารายการที่เราต้องการกิน
อ่างั้นส่งไปแล้ว
โอเคมา
ฟรีฟรีรายการนี้ตกจานละกี่บาทอ่ะผมว่า
สี่สิบห้าบาทไปเราดูหน้าตากันนอกจากของที่ต้องสั่งตรงนั้นแล้วนะครับตรงนี้เขาจะมีพิซซ่าอบสดด้วยนะครับนี่น่ากินอ่ะแล้วมีหลายหน้านะแล้วเขาจะอบใหม่ตลอดโอเคมา
เอาหมดเลยแล้วกัน
ตรงนี้จะเป็นส่วนของ seafood on ice ของเขานะครับก็จะมีหอยนางรมนะครับมีกุ้งแล้วก็หอยแมลงภู่ตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะฮะเอาหอยนางรมหกตัวหอยเขาตัวใหญ่มากเลยหอยแมลงภู่ไปด้วยก็ได้สี่ตัวหอมเจียวตักได้ไม่อั้นนะ
มาแล้วนะฮะอาหารของเรานะฮะต้องบอกว่าเยอะมากนะอันนี้รวมหมดแล้วแปดร้อยเก้าสิบแปดบาทลามไปถึงโต๊ะนู้นเลยลงไปที่เก้าอี้อีกนะฮะยังไม่หมดนะฮะกัปตันเขามายืนถ่ายรูป
คือไอราคาแปดเก้าแปดผมไม่ติดอะไรกินไม่หมดปรับเท่าไหร่ดีกว่า <laughs> ตามราคาราคากินไม่หมดก็เจ็บหนักอยู่ตอนนี้บุฟเฟ่เขาทำสงครามกันอยู่ใช่ไหมแต่ตอนนี้เราเปิดสงครามกับบุฟเฟ่แล้ว
ราคา กิน ใช่ มาลองกันเลยเนี่ยอันนี้เราต้องมาถือไว้นะเพราะว่าเราโต๊ะวางไม่พอแล้ว
โต๊ะเต็ม อืม
ลามไปตรงนู้นก็วางไม่พอแล้วมาถือกันไว้เนี่ยอันแรกเหมือนกันเลยนี้สั่งมาสองนะเพราะเมนูนี้เด็ดมากผมเคยมากินแล้วเป็นอกเป็ดลมควันนะฮะ
ตอนนั้นกินว่าอุ้ยแล้วหนังกรอบโอ้โหหนังกรอบเลย
นี่ต้องบอกเลยว่าหน้าตาอาหารทุกจานของที่เนี่ย
อร่อยมาก
คือเปิดแบบเหมือน
อืม
à la carte เหมือนไปกินตามร้านอาหารมันแบบร้านแพงๆเลยอะฮะแต่ว่ามันรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์หมดแล้วนะ
เครื่องเคียงเขายังอร่อยอ่ะจะมีมันฝรั่งมีบีทรูทแล้วก็มีส้มหมด
อร่อยมาก
ต่อด้วยสเต็กเนื้อเดี๋ยวบองเมนูต่อมานะครับคาเฟ่เดอปารีสนะครับหรือว่าสเต็กเนื้อนะฮะ
โหดูดีมากเนื้อออสเตรเลียโหนุ่มมากอ่ะ
แล้วน้ำซอสเขารสชาติดีมากเลยนะ
คือมันเป็นเนื้อแบบสันนอกมั้งใช่ไหมมันจะมีขอบอ่ะมีมันตรงขอบ
อืม ตัวตอนเขามีความเค็มๆนัวๆแล้วก็มีกลิ่นหอมของผักแต่นุ่มมากแล้วเสิร์ฟไม่ใหญ่จนเกินไปแนะนำนี่แล้วบอกของผมเป็นแซลมอนบอลนะครับอันนี้เป็น appetizer ของหน้าตาน่ากินมาก
ของผมเป็น Parma ball นะฮะ
คนละครึ่งคนละครึ่ง
อ่าหยิบกินเลย
อย่างดีเอ้ย
ไอ้นี่อร่อย
ส่งมา
ขอโทษ
โคตรเกเรอ่ะ
ไม่ไม่เกินเลยกัดกัดเกินกัดเกิน ไม่อร่อย
ซอสข้างในเลยเขาคืออร่อยมาก
อืม base ของเขาอ่ะคือมันฝรั่งเนาะไปบดกับแซลมอนกับ Parma ham เนี่ยไปใส่เป็นส่วนผสม
ครับอันนี้เป็นโคโลเกะ
แค่โคล็อกเกะยังหน้าตาดูดีขนาดเนี้ย ต้องแบ่งกันกินทุกอันอร่อยมากตัวซอสด้านล่างเหมือนเป็นซอสแบบพวกโบโลนีสพาสต้าคนละจานไหม
พาสต้าได้ไหม
ของผมเป็นพาสต้าหมูนะฮะแค่หมูยังจัดจานมาดูดีขนาดนี้เหมือนเป็นพวกแฮมเบคอนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ของผมเป็นพาสต้ากุ้งนะฮะ
เป็นเส้นเล็กๆเนาะ
อืม
แบบไม่รู้ว่าเรียกว่าเส้นอะไรอ่ะ
al dente มากเลยนะตอนแรกคิดว่าพาสต้าจะเสิร์ฟใหญ่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะถือว่าตักมากินได้อยู่
อืม อืม
อร่อยมาก
ของผมมันออกแนวเป็นแบบเบคอนพริกแห้งอะฮะมีความเผ็ดอันนี้อร่อยนะเราให้เบคอนเยอะมาก
น่าจะเป็น base เดียวกันพวกของเรา
อืมเขาจะมีการใส่เห็ดใส่พริกแห้งใส่มะเขือเทศมานะมันเหมือนกับให้มันตัดรสกันอะ
กุ้งคือตัวใหญ่เนื้อสดมากเลยนะเลย เด้ง
ไม่เอาจริงไปกินพาสต้าถ้าในศูนย์เศรษฐกิจนะจานละสามสี่ร้อยแล้ว
ที่เราสั่งมาเดียวเราผมอยากแชร์มากเลยเป็น bruschetta tomato sauce นะฮะด้านนี้จะเป็นขนมปังนะแล้วด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนมะเขือเทศใช่ใช่
มันอยู่ในหน้า appetizer นะแต่หน้าตาจัดเหมือนกิน
ใช่
fine dining มันเป็นขนมปังกินคู่กับซอสของเขาเหรอ
กินกินคู่กับมะเขือเทศแล้วน่าจะมีชีส
อ่า
fresh มาก มีความหอมหวานนัวแล้วก็สดชื่นของมะเขือเทศ
หืม
มะเขือเทศอย่างดี
มะเขือเทศแบบไหนอร่อยมาก
ใช่มะเขือเทศกรอบหวาน
ของคุณเป็นซุปอะไรครับ
อันนี้เป็น potato cream soup นะฮะ
ของผมเป็นซุปทัฟเฟิลเสิร์ฟคู่กับครัวซองด้วย
อ่า ของผมอร่อยมากเลยมันนัว
เดี๋ยวต้องลองต้องลองเฟิลของผมเข้มข้นมากเป็นอยากกินทุกอย่างอ่ะแต่สั่งมาทุกอย่างอย่างละสองไม่ไหวนะต้องแบ่งกันกิน
เราต้องลองให้หมด อืม ทุกอย่างอย่างละสองก็ร้อยยี่สิบเมนูผมชอบไอตัว potato soup มากกว่าตัวทัฟเฟิลนะ
ทัฟเฟิลได้กินบ่อยแล้วไง
ทัฟเฟิลมันบ่อยใช่ใช่แต่ว่าที่นี่ก็ถือว่านัวแล้วก็ซุปแบบ
ใช่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ดูเป็นแบบแป้งๆอ่ะ
อืม แทบจะเรียจานผมบอกเลยว่าบุฟเฟ่ต์คือเราต้องกินให้หมดนะฮะมากินทิ้งขว้างไม่ได้ต่อไปนะฮะเป็นแซลมอนสเต็กนะฮะจัดจานมาดูดีอีกแล้วนะหนังกรอบผมว่าเนื้อยังจุยซี่
เฮ้ยเนื้อจุยมาก
ดูหนังนะฮะขออนุญาตใช้มือ กรอบมาก
เขาจะเสิร์ฟคู่กับมันบดแล้วก็ถั่วไหลญี่ปุ่นนะ
อร่อยมาก
อืม
ยิ่งใครอยากกินเปรี้ยวๆก็บีบไอตัวเลมอนลงไปได้มึงกินเลมอนเข้าไปด้วยเหรอ
เออวางครับ
อ๋อวางไว้ข้างจานสี่สี่เมนูเราไปกี่เมนูเนี่ยต่อไปเป็นพาสต้าอีกคนละจานนะฮะของผมเป็นพาสต้าเนื้อนะฮะ
ของผมเป็นหอยตลับนะฮะแต่หอยผมเยอะมากเลยนะ
<laughs> หืม เขาจะจานมันดูดีเกินไปป่ะต้องมานั่งม้วนเส้นให้เราด้วยฮะถึงเวลากินเราก็เราก็ขี้ขึ้นมาอย่างนี้ดิ
อืม รสหอยตัวนี้เหมือนมันจะมีความแบบเข้มข้นในตัว อ่าเนี่ยเอามา
มันเรียกว่าหอยอะไรหอยตลับเหรอ
หอยตลับ
อร่อย
ใช่
ผมว่าพาสต้าของอร่อยเพราะตัวเส้นเขาเป็นเอกลักษณ์เส้นเขามันจะแบบเล็กๆอ่ะ
อืม ของผมจะเป็นเส้นแบนตรงนี้
อ่าหลายคนไม่รู้บางคนงงพาสต้ามันคือคำว่ามันเหมือนก๋วยเตี๋ยวอ่ะคือสั่งก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมมันก็จะมีเส้นบะหมี่เส้นอะไรเงี้ยพาสต้าเหมือนกันมันก็จะมีทั้งเส้นแบบนู้นแบบนี้อะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนเรียกนะฮะ อืมเสิร์ฟหนึ่งเหรออันอ่ะมันไม่ได้เยอะเกินไปหกเจ็ดเมนูอะฮะกินคนเดียวผมว่าหมดนะมันไม่ได้เยอะอะฮะหกเจ็ดเมนูถ้าคนละแปดร้อยเก้าสิบแปดใช่ไหมตกจานนึงไม่กี่บาทแล้วบรรยากาศในร้านผมบอกเลยว่าหรูหรามากคือวิวมันแบบวิวในเมืองเห็นสวนเบญเห็นตึกสูงๆอ่ะคือบรรยากาศดีมากนะฮะร้านนี้
ถ้าช่วงเย็นผมแนะนำให้เอากล้องส่องทางไกลมาด้วยจะเห็นสาวๆมาวิ่งรอบสวนเป็นอีกหนึ่งครับ
เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ดีครับ
ข้ามไปดีกว่า <laughs>
อีกหนึ่งเมนู appetizer ของเขานะฮะหอยแมลงภู่ซอสมะเขือเทศนะฮะ
อ่า tomato sauce อะไรสักอย่างนี่แหละ
ตัวซอสของเขามีความแบบมันคล้ายๆพวกซอสโบโลเนสเนาะ
อืมอืม
หอยแมลงภู่ปกติอะตอนมาอบหรือเอาไปนึ่งอะไรจะทำคู่กับพวกสมุนไพรไทยนะพวกโหระพาพวกอะไรเงี้ยแต่เนี่ยมันเป็นแบบซอสมะเขือเทศที่มันมีความฝรั่งขึ้นมาฮะ
ใช่ใช่
แล้วมันเข้ากันนะ
มันเหมือนคล้ายๆเมนูแบบซีฟู้ดถังแต่พวกนั้นซอสมันจะเป็น base เดียวกับพวกบาร์บีคิวที่มันหวานๆอ่ะ
อ่า
อันนี้จะมีความพรีเมียมเป็นเหมือนกับซอสทางยุโรป
เหมือนเขาคิดเหมือนกับเราคือเขาใส่ตัวโหระพาเข้าไปเป็นเบสของตัวซอสด้วย
อืม ต่อไปนะเป็นหอยนางรมจากเกาหลีนะคนละสามตัว
คือไม่ต้องสั่งนะตักได้เลย
กินเปล่าๆก็หวานเจี๊ยบแล้วอันนี้โรยหอมเจียวมาด้วยเพิ่มความนัวไปอีกต่อมานะครับเป็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะฮะ
ตัวใหญ่มาก
ดูดิ ไม่ต้องเอาซีฟู้ดมาอย่างได้นะ
ไม่หวานเนี่ยลองราดดูไหม
อืม ได้ครับ
คือผมสังเกตนะที่เนี่ยหอยค่อนข้างดีดีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นหอยตลับหอยแมงภู่หอยนางรมนะฮะ
ผมว่าเขาคัดสรรวัตถุดิบทุกอย่างมาอย่างดีแหละอันนี้เป็นขนมปังหน้ารวมครับชื่อเมนูเป็นภาษาฝรั่งมีแต่ผมไม่รู้อันนี้จะเป็นครีมชีสแซลมอนอะโวคาโด Parma ham คนละครึ่งแล้วบอกอ่ะ
โอเค อันหั่นเลยไหม
อาหารเลยก็ได้
หั่นหั่นอ่า
appetizer ของเขานะเป็นอีกหนึ่งอันที่ดูดีอ่ะดูสองอันของผมกับสองอันกับหนึ่งอันของโป้งไม่เป็นไรโป้ง
มันหั่นยากอ่ะนี่เป็นอะโวคาโดเหรอ
อ่ะ อะโวคาโดครับ
สำหรับคนที่ชอบกินอะโวคาโดนะนี่คือแบบหอมมันและมีประโยชน์มากอ่ะเป็นแซลมอน
ครับเอาจริงๆอ่ะบางทีผมชอบเมนูพวกนี้มากกว่าเมนูแบบสเต็กเนื้อหรืออะไรนะไม่ได้หากินได้ง่ายๆส่วนใหญ่จะเจอตามร้าน à la carte
มันใช้ฝีมืออ่ะ
อืมอืม
ต้องทำอ่ะนี่ไงผมบอกแล้วมันหั่นยากเห็นไหมเอาคุณนายหั่นไปก็ได้
อ่าครับ
ข้างบนเขาจะ top ด้วยไข่ไม่รู้สีดำๆนะผมสงสัยมาตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร นอกจากเขาใช้ของดีแล้วเรียกว่าวิธีการทำการจัดจานของเขาประณีตมากด้วยอันนี้คือรอปรับผมอยู่อะฮะ รอปรับอยู่
พร้อมเพรียงกันบอกใช่ค่ะ <laughs> เรามาทำสงครามระหว่างเจ้าของกิจการกับผู้บริโภคนะฮะ
เอาไปสเต็กเป็นคนละจานนั้น
อ่ามา
เอาสเต็กเนื้อ อ๋อเหมือนกันอันนี้เป็นสเต็กเนื้อนะฮะคือดูดีมากอ่ะจัดเสิร์ฟแบบ จานดูดีกว่าร้านสเต็กอีก
แบบ medium rare นะ
อืมคือข้างในยังแดงๆอยู่
เรารู้แหละว่ามันแทรกเยอะมากเพราะขนาดตั้งจนเย็นอย่างเงี้ยเอามากินยังแบบแทบไม่ต้องเคี้ยวอะ
อืม อันนี้พูดแบบไม่อวยนะคุณว่าไปสั่งจานในข้างนอกเท่าไหร่
สามร้อยต่ำ
สามร้อยนะอาจจะได้เนื้อชิ้นใหญ่กว่านี้หน่อยแต่จัดจานมาไม่สวยเท่านี้แน่นอน
ๆอืม
แล้วของอย่างอื่นที่มันอยู่ในจานนี้มันดีด้วยไม่ว่าจะเป็นตัวของน้ำซอสมันบดหรือว่าผักเครื่องเคียงเนี้ยคือแบบดีหมดเลยอ่ะ
คือเป็นร้านที่เห็นเครื่องเคียงเราไม่อยากทิ้งอ่ะบางทีบุฟเฟ่เราไม่กินเครื่องเคียงใช่ป่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่คุ้มแต่นี่เห็นเครื่องเคียงปุ๊บกินเครื่องเคียงเขาก็คุ้มนะ
อืม
<laughs> ไม่ใช่ไม่คุ้ม
อันนี้เป็นสามชั้นลมควันนะผมบอกเลยว่าเป็นการแบบเอาหมูสามชั้นมาทำให้มันดูดีมากอ่ะ หนังมันแบบเหมือนสามชั้นอบสไตล์ฮ่องกงอะฮะ หืม
ซอสเขาได้เสิร์ฟคู่กับ red wine sauce จะมีความหอมหอมหวานหวาน
อืม
ต่อไปเป็นบาร์บีคิวคาดไม่ถึงนะครับบาร์บีคิวพริกล็อกครับ
pork rib ครับเดี๋ยวผมหั่นเนี่ย
<laughs>
ให้มาสองอันพอดีเลยเหมือนรู้ว่ามาสองคนนะ
เอามือฉีกเลยมันเปื่อยอยู่
อ่า
อ่า มันจะมีคนหนึ่งไม่ได้กินเนื้อครับมันจะมีคนหนึ่งได้กินแต่กระดูก
อ่า อ่าอ่าอ่าเอาเอาคุณเอาอันนี้มา
ไม่เป็นไร
โอเค เปื่อยมาก
นี่ไม่ได้แทะเลยไม่ได้ใช้ฟันเลยแค่เอาลิ้นดันๆอ่ะ
ใช่ไหม
หลุดออกมาทั้งกระบี่แล้วเนี่ย
ง่ายมาก
อืมเมนูต่อมานะครับไก่ซอสบาร์บีคิวนะครับมองภายนอกมองไม่รู้เลยนะว่าคืออะไร
คือทำไมเราต้องทำมาดูดีขนาดนี้มันก็แค่ไข่บาร์บีคิว
อ่านี่ไงเจอละ นี่
อ๋อคือเขาจะมีการร่นกระดูกไว้แล้วด้วย ไก่ทอดแต่เขาร่นกระดูกนี้ขึ้นไป
คล้ายๆไก่ทอดของสไตล์เกาหลี
อืมใช่ใช่
แต่ว่ากลิ่นซอสจะเป็นแบบ red wine
อ่า ผมมันชอบเมนูนี้นะ
อืม
เพราะว่าเขาทำไก่มาแบบไก่ยังนุ่มเด้งอยู่อะฮะคือน่าจะเป็นที่วัตถุดิบของเขาเป็นไก่ที่สดด้วย ต่อไปเป็น sea bass นะตัวปลาเขาจะเป็นปลากระพงนะเมนูนี้ผมชอบมากของผมมีหางปลาไปด้วย
แล้วแต่ส่วนของปลามั้งแต่ว่าคือให้มาชิ้นใหญ่มากนะ
อืม
เป็นแบบ perfect grill จัดอะ
อืมคือหนังกรอบอะฮะ
หนังกรอบฮะ
แล้วตัวซอสของเขาอันนี้คืออร่อยมากอะของผมมีหางมาด้วยนะมันไม่มีก้างนะไม่มีกระดูกแล้ว ตัวผมอะชอบเมนูนี้มากกว่าสเต็กแซลมอนอีกมาต่อไปซุปอีกคนละถ้วยนะฮะของผมเป็นซุป tomato sauce นะ
ของผมเป็นซุปฟักทองครับเหลืองแดงไหม
มันก็คือซุปมะเขือเทศกับซุปฟักทองอะไร
ใช่
ลองชิมเลย คือเป็นมะเขือเทศล้วนๆเลยอะฮะเหมือนเออเหมือนดอยคำแต่จะมีรสชาติมีความเข้มข้นมีความเค็มอะไรเข้าไปหน่อย อืมคุณนะครับ
เหมือนดอยคำที่ปรุงให้เป็นซุปแล้วอ่ะดอยคำที่เออใช่มามาปรุงรสชาติของความคาวเพิ่มเพิ่มไปอีก
เออความเค็มความหอมเครื่องเทศอะไรเงี้ยไปเป็นพาสต้าอีกคนละจานนะครับผมผมเป็นซอสเพสโต้นะ
อืม ของผมเป็นทัฟเฟิลนะครับ
มาหน้าตาเหมือนเส้นแบบตะไคร่ขึ้นตัว base เขามันจะเป็นซอสโหระพานะ อืม
creamy มากอะของผมอะ
ของผมมันจะมีความหอมของโหระพาแล้วก็แบบของชีสที่ผมขูดลงไปเครื่องเทศ ผมอยากให้กล้องดูนะฮะตอนนี้ตอนแรกกองเต็มโต๊ะนู้นใช่ไหม
อืม
ตอนนี้ไม่เหลือแล้วหมดแล้วเริ่มลามกลับมาทางนี้แล้ว
ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากตอนนี้ของที่เราสั่งมาดีๆไปหมดแล้วของที่เหลือก็ดีอยู่นะเนี่ยดูฝีมือคุณเนี่ยไฟเป็นไฟเป็นไฟของทอดกุ้งทอดเป็นไฟ
อืม ผมสั่งไม่ได้ดูอะดิฮะ
พาไปกินแม็กก็ได้คุณอย่างเงี้ย
อ๋ออย่างนี้ก็เป็นไฟอ่ะเหลือผัดใต้กี่จานอย่างนี้ดีกว่า
<laughs> ผัดใต้คนละจานนะป้องเราที่เหลือเนี่ยคุณสั่งมาทำไม
ผมสั่งมั่ว ไม่ได้ดู
กด กดไม่ดูนะฮะ
อันนี้เป็นมักกะโรนีแฮมใช่ไหมของคุณเป็นอะไร
เป็นซอสมะเขือเทศครับ
มันหอมนัวแบบหอมชีสคล้ายๆพวกคาโบนาร่าแต่เป็นเส้นมักกะโรนี
ของผมเหมือนเป็นซอสมะเขือเทศเนื้อคือนัวนะแต่เค็มอันเนี้ยถ้าใครไม่กินเค็มอ่ะหลีกเลี่ยงเลยเดี๋ยวคุณลองดู
ไม่จริงเหรอ
อืมคือมันอร่อยนะแต่เค็ม
เนี่ย
เป็นไง
รสชาติมันมันเค็มๆนะ
เค็ม
อันนี้อร่อย
อันนี้นัวมาก
อันนี้ก็อร่อยแต่ว่าเค็ม
ต่อมานะเป็นสเต็กไส้กรอกนะฮะ
อย่างละครึ่งไหม
อย่างละครึ่งครับมีสองสี
อันใหญ่มาก
อืม
อ่ะ
รสชาติคือแบบพรีเมียมมาก
คือรสชาติดีอ่ะเนื้อแน่นแต่ว่าไม่แข็งกระด้างนะแล้วรสก็ไม่เค็มเกินไปไม่จัดเกินไปปกติไส้กรอกเนี่ยรสมันจะจัดมากนะแต่ที่เนี่ยคือรสชาติดีเลยอันนี้เป็นแบบหนังกรอบนะฮะคือผมชอบไส้กรอกที่นี่มากมันไม่เหมือนที่อื่นคือที่อื่นไส้กรอกเยอรมันมันแน่ไปที่ไหนมันก็จะรสชาติเหมือนกันหมดแบบเข้มข้นเข้มข้นแต่ที่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่นเลย
อืม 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 ต่อมาเป็นซุปล็อบสเตอร์นะครับอันนี้เสิร์ฟคู่กับครัวซองนะครับแต่ผมทำตกไปแล้ว
โห โห
เฮ้ยเรามีเนื้อกุ้งล็อบสเตอร์ด้วย
คือถ้าคนแบบเป็นคอเลสเตอรอลผมว่าเมนูนี้ไม่แนะนำอ่ะกินเข้าไปแล้วเพาะเลยโคตรมันกุ้งเลยเข้มข้นมาก
อืม มันมันนัวนัวขมขมเหมือนเหมือนหัวกุ้งเผาอะ
เออ
ที่ว่าพอเขากินไปปุ๊บมันจะมีแบบมันมันแล้วมีขมขมกลิ่นหอมหอมขมขมหน่อยหน่อย
นี่มันต่างกันไงวะ
ชีสอันนี้เป็นเคอรี่
อ๋ออันนี้ของผมเป็นเฟรนช์ฟรายชีสของคุณเป็นเฟรนช์ฟรายเคอรี่นะฮะ
อืม
ถ้าคนอยากกินคุ้มผมแนะนำไม่ต้องสั่งนะฮะอย่างเงี้ยอ่ะ
ครับไม่ต้องสั่งบอกตัวมึงเองครับ
ผมไม่รู้ครับอ่ะลองกิน
เห็นแล้วท้อ
อืม เออดิบชีก็อร่อยมาก
อันนี้ก็นัว
เคอรี่เหรอ
อืม
อืมขอลองกินหน่อย
เออตากล้องหยิบก็ได้นะเป็นป้าย
มันเป็นแกงกะหรี่แบบ
เดี๋ยวว่าแกงกะหรี่ก็ไม่ใช่นะเป็นกลิ่นแกงอ่ะแต่
อ่ะมันมีความเปรี้ยวของมะเขือเทศ มันแกงกะหรี่ผสมกับพวกซอสมายองเนสอันนี้ fish and chips นะฮะเดี๋ยวแบ่งปลาคนละชิ้น
ไม่เป็นไรป้องคุณสั่ง fish and squid มาด้วย
คือ appetizer ส่วนใหญ่มันจะเป็นของทอดเหรอโอ้ย squid ก็น่ากินน่ะ
นี่อันนี้มีชิมด้วยเห็นไหม
อ๋อกุ้งทอด
กุ้งทอดกินกันเหงือกแหกงานเนี่ย
อันนี้เสิร์ฟคู่กับมันเรียกว่าเลมอนเมลอนเลมอนบีบหน่อย
แต่ผมไม่ชอบบีบแล้วแต่คนนะแต่ส่วนตัวผมมันไม่ชอบเลมอนใส่ไปในอาหาร
อ่า อืม
ทำทำ
อร่อยคือมันไม่ใช่แบบปลาดอลลี่มานะเป็นปลากระพงนะ เป็นแบบชุบแป้งทอดอ่ะ
อืม
อร่อยอันนี้สำหรับสาวกของทอดเลยนะ
อืมไม่ค่อยมีหรอก น้ำพริกแอนทิมนี่ก็อร่อย
อืมสงครามนี้ต้องชนะเราจะก่อสงครามเหมือนร้านบุฟเฟ่ต์แล้วต้องชนะถ้าโดนปรับเท่ากับเราแพ้
แต่ของพวกเนี้ยถือว่าผิดหลักผิดใช่สงครามมากเลย
สั่งของที่มันไม่แพงมา
อืม
ร้านเขาจะได้ไม่ขาดทุน
ใช่ก็อย่างเงี้ยลบร้อยครั้งก็แพ้ร้อยครั้งแต่เราเป็นขุนศึกที่เก่งไง
อันนี้เป็นสเต็กไก่ทอดนะแต่ผมบอกเลยว่าอันเนี้ยมันอร่อยมากผมลองกินไปแล้วใช่มันเป็นสเต็กไก่ทอดทาซอสลงไปนะฮะเนี่ยเขาเรียกว่า
แต่ไก่ทอดอะนะ
chicken Milan นะฮะน่าจะเป็นสไตล์แบบ chicken สไตล์โรมันหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
อิตาลีครับ
อิตาลีก็โรมันไง
อ๋อ
อ่าอาหารครึ่งเลย
ไก่สปาร์ตันอืม
เออโหนุ่มมาก นุ่มจริง
มา
หืม เนาะผมบอกว่า
เฮ้ยอร่อยว่ะ
อร่อยจริงกินเข้าไปรู้สึกว่าเป็นไก่ทอดอะไรที่มันแพงได้ขนาดนี้
อืมอืม
แบบดูดีดูแพงอร่อย อร่อยจริง ผมไม่ได้อำนะ
ต่อมาเป็นพิซซ่าสี่หน้านะครับนี่คือเราหยิบเองได้เลยนะ แต่ถ้ากินตอนร้อนๆนะเพราะฉะนั้นเราไปตักมาอย่างแรกเลย
อืม
คือชีสหนามากตอนใหม่ๆมันน่าจะยืดจัดแหละ
อืม อันนี้ผมก็สั่งเปล่า
อืม
ขนมปังกระเทียมอะไร
ครับ
เราเสิร์ฟคู่กับซอสอะไร
ไม่รู้ครับเหมือนจะเป็นน้ำมันอะไรอย่างนี้
ลองจิ้มดู
อ๋อเป็น balsamic แน่เลย
ลองจิ้ม
balsamic กับน้ำมันมะกอก
ไม่เพิ่งเคยกินขนมปังที่มีซอสให้จิ้มนะขนมปังกระเทียม นี่ถ้าคนกลัวไม่คุ้มนะฮะผมแนะนำเลย ไม่ต้องสั่ง
ครับ มากุ้งทอดกันนะบอง
เรากินไปสี่เมนูแล้ว
ครับผม
จากสี่สิบสี่เมนู
อืมเหลือสามเมนู เฮ้ยจริงๆสี่สิบ
อ๋อเพราะมี
มีหอยนางรมหอยแมงภู่แล้วพิซซ่าด้วย
กับพิซซ่า อ่าเป็นเมนูอืม
อ่ะกุ้งทอดนะ
ผมเดาว่าน่าจะกินได้ทั้งตัวเลยนะ กุ้งคือเขาไม่ใช่กุ้งตัวใหญ่อะแต่ว่าสด
อืม อืม
เนื้อเด้งมาก
จุดเด่นของเมนูพวกนี้คือมันจะได้กินเปลือกกุ้งเมนูอื่นเราไม่ได้กินเปลือกกุ้งไงแต่ได้กินแบบเนื้อกุ้ง
อืม อ่า
อืม
อันนี้ได้แคลเซียมด้วยนะคือทอดมาแป้งไม่หนาเลยแต่ว่ากรอบกินได้ทั้งตัว
อืม อืม ก็ยังไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราจะมาสั่งขนมหวานเพิ่มดีกว่าสลัดมูนนะครับไอติม cookie and cream ครับหนึ่ง crème brûlée อันนี้เอาสองเลย ไอติมเชอร์เบตเบอร์รี่นะครับเอาหนึ่งวานิลาแมคคาเดเมียนะครับหนึ่งสตรอเบอรี่ชีสเค้กหนึ่ง crème brûlée แอปเปิ้ลนะครับอันนี้สองเลยหน้าตาในรูปน่ากินมากช็อกโกแลตลาวาหนึ่งอะโวคาโดพานาคอตต้านะครับเอาสองเลยทีรามิสุอ่ะสองทั้งหมดสิบเก้ารายการนะครับอ่ะมือลั่นกดไปแล้ว ของคาวว่าเด็ดแล้วนะครับแต่ขนมหวานที่เนี่ยใครพลาดผมว่าพลาดมากไปดูกันครับผม
คุณสั่งของหวานไปกี่อย่างเนี่ย
สิบเก้าครับแต่ละอันมันไม่ใช่แบบตะมูตะมีนะ <laughs> คืออลังการ
ลองกินเลยดีกว่าโหจานดูดีมากนี่เป็นเมนู
อ่า
apple crumble นะฮะคือเขาเสิร์ฟมาแบบเป็นหน้าตาเป็นเหมือนลูกแอปเปิลแหละคนละครึ่งลูกนะ
เออน่ากินมากโอ้ยเป็นเยลลี่เยลลี่
คือมันไม่ใช่เนื้อแอปเปิลจริงๆนะฮะ
อ่านี่นี่ข้างในข้างในเป็นอย่างนี้
เป็นเยลลี่เคลือบอยู่แล้วข้างในอ่ะมันเป็นตัวของเนื้อเค้กครับเป็นเนื้อเค้กแบบเนื้อมูสๆอ่ะ แบบไปกินตามคาเฟ่หรูๆ เราข้างนอกเขาจะโรยไปด้วยแบบพวกเกล็ดขนมปังอ่ะเอ้ยแครกเกอร์เป็นแครกเกอร์เพิ่มความกรอบ ต่อมาเป็นช็อกลาวานะฮะอันนี้สั่งมาอันเดียวนะแบ่งกันเสิร์ฟคู่กับไอติมวานิลาปะ
ใช่ครับ
อ่าอันนี้คนละครึ่ง
ระเบิดเลยป้องระเบิดให้กล้องดูโอ้โห
โคตรลาวา
ขอช้า
ผมว่ามันต้องกินคู่กับไอติมนะ พี่ช็อกลาวาร้อนๆกินกับไอติมวานิลา แล้วมีเนื้อแมคคาเดเมียอยู่ในไอติมด้วย
อืมโอ้โห
คือถ้าคนชอบกินของหวานแบบพรีเมียมพรีเมียมอ่ะร้านนี้กินแต่ของหวานอย่างเดียวยังคุ้มอ่ะ
อืม
ต้องเก็บครึ่งกระเพาะไว้กินของหวานเลย
อืม
ต่อไปเป็นทีรามิสุของเขานะดูดีมากเรียกว่าจัดจานแบบการลองเบอร์เลย
อืมแต่ละเสิร์ฟเขาเสิร์ฟเหมือน à la carte นี่นี่นี่แต่ละ layer น่ากินมาก
ละมุนมีความหอมแบบกาแฟกลิ่น coffee อ่อนๆ
โคตร โคตรดีอ่ะ
เป็นพานาคอตต้าอะโวคาโดนะ
ใช่
ข้างๆน่าจะเสิร์ฟคู่มากับซอสส้มมะหน้าตาดูดีมาก
อืมสู้ตายแหละ
มันเนียนกินง่ายมากอะ
อืม
แล้วความมันของอะโวคาโดกินคู่กับซอสส้มเหมือนมันตัดกันแล้วลงตัว
อืม
อันนี้เป็นชีสเค้กนะฮะ ถ่ายรูปอีกแล้วนะฮะ
มันดูดีอ่ะ
มาดูดีมาก อันนี้เสิร์ฟคู่ อันนี้เสิร์ฟคู่กับบลูเบอร์รี่แล้วก็สตรอเบอรี่ เนื้อคือเนียนนุ่มอ่ะ เนียนนุ่มเลย
อืม ก็คือหอมชีสมาก
อืม อันนี้เขาเรียกว่าบาร์ชีสเค้กนะฮะ เขาบอกว่ามันจะนุ่มกว่าชีสเค้กปกติ ผมไม่รู้เหมือนกัน
ผมว่ามันจะเนียนกว่าชีสเค้กอ่ะมันจะมีความแบบกัดเข้าไปมันจะมีความหนึบหนึบเหมือนเหมือนแน่นๆอ่ะ
อ่า
อันนี้มันจะดูเบาๆเบาๆฟูๆขึ้นมา
มันแต่หน้าตาดูดีมาก
ฟุ้งฟิ้งมากอ่ะสวยงาม
อืม อร่อย
มันจะเบากว่า
เออ มีความลอยๆกว่า ไปนะ เป็น crème brûlée นะฮะ ข้างบนมันจะเป็นแบบน้ำตาลที่แบบทำให้มันไหม้มาน้ำตาลเคลือบ
น้ำตาลเคลือบมาใช่ใช่ก็จากตรงกลางดูแบบเก๋มากเลยนะ
เนี่ย อืม
ยิ้มข้างเหมือนยิ่งยุ
อืมมันจะเป็นหอมน้ำตาลไหม้อ่ะ
น้ำตาลเคลือบเขาอร่อยมาก อืมอืม
เป็นแบบคาราเมลเกรียมๆอย่างเงี้ย
ตรงกลางมันจะคล้ายไข่ตุ๋นที่ไม่มีความคาว
ว่าแล้วมึงต้องเรียกว่าไข่ตุ๋น <laughs> ไอ้เหี้ย พูดนี้ก็ได้เนื้อคัสตาร์ด creamy pudding อะไรเงี้ยหมดราคาข้างบนเป็นน้ำตาลไหม้กับเนื้อไข่ตุ๋นเนียนๆ
อันนี้คือมูสช็อกโกแลตนะฮะดูเราเขาจะทำน้ำตาลเคลือบมาเหมือนกับรากบัว
เอาอีกแล้ว รอบที่แล้วผมกินแล้ว ผมมาคนเดียวผมกินเนี่ย อันนี้มาสองคนกินยังไงเดียววะ อ่ะผมกัดก่อนแล้วนะ
อ่า
ไอ้นะ
ผมจะดูสันรอดูสันดานคุณอยู่นะ เออสันดานดีอยู่ครับ
อืมผมพึ่งอืม ตัวช็อกโกแลตมูสข้างในของเขาไม่หวานเกินไป
อืม
เข้มข้นมาก
สรุปนะครับทั้งหมดหกสิบหกเมนูแล้วแต่ละเมนูพรีเมียมทั้งนั้นเลยนะลองหารกันดูราคาเราสองคนคนละแปดเก้าแปดมาสองคนไม่ถึงพันแปดร้อยหารออกมาตกจานนึงอ่ะเสิร์ฟนึงอ่ะไม่ถึงสามสิบบาท
ไปกินก๋วยเตี๋ยวชามนึงยังไม่ได้อะแต่มากินอย่างนี้ได้อะ
อ่ะ อ่ะก็ลองให้ผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาเลยว่าสงครามระหว่างเจ้าของกิจการกับนักกินจุรอบนี้ใครชนะนะครับ
ใครอยากลองก็ลองกันได้นะ Vantage Point นะฮะ มีทั้งที่ One Bangkok แล้วก็ศูนย์สิริกิติ์นะฮะ บอกเลยที่นี่คุ้มมาก ให้ดูซ่ากันแล้วกัน ความเสียหาย
คุณล้างจานยังเหนื่อย
เออ
เพราะจานไม่ใช่เล็กๆโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เหนื่อยจริง ครับ